ผิวเนี่ยสว่างใสขึ้นถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในทันที เอ๊ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่มันเล่นกลหรือเปล่าคะ
One, two, three.
สวัสดีค่ะทุกคนลีนเองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีนฟาราดานะคะ คลิปนี้นะลีนก็จะมารีวิวเซรั่มที่กำลังมาแรงแล้วก็ฮอตฮิตมากๆเลยในขณะนี้นะคะ เขาเพิ่งวางขายเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองนะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ L'oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid Serum นะคะ ชื่อยาวมาก <laughs> ขอเรียกสั้นๆว่า L'oreal Hyaluron Serum แล้วกันนะคะ ลินก็ไม่ได้มาเปิดคลิปทาครั้งแรกเหมือนที่ผ่านๆมาเนาะสกินแคร์เนาะแต่ว่าลินเนี่ยอยากจะลองทาด้วยตัวเองนะคะว่าความรู้สึกประสบการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงก่อนนะคะ สักประมาณ เจ็ด วันนะคะลินใช้มาประมาณ เจ็ด วันแล้วก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ตรงที่ได้รับแล้วก็ความประทับใจที่ได้รับจากเจ้าเซรั่มไฮยาลูรอนตัวนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเขามียอดขายเนี่ยพุ่งสูงถึงแบบเป็นที่หนึ่งเลยนะ ตอนที่วางขายในอเมริกานะคะพอวางขายที่ไทยเนี่ยราคาน่ารักมากเลยค่ะทุกคนขอบอกเลยนะคะว่าแค่หลักร้อยเท่านั้น นอกจากราคาจะน่ารักแล้วนะทุกคนเจ้าตัว Hyaluron Acid Serum ขวดนี้นะคะ มากไปด้วย Hyaluronic Acid สูงถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คือมันเยอะมากๆเทียบกับทั่วๆไปนะ แล้วแบบขวดแค่นี้ทำไมใส่ให้มาเยอะจังเลยคะพี่ <laughs> คือลีนแบบว้าวมากนะคะลีนก็อยากลองนะ แล้วเขาเนี่ยทำงานช่วยกันทำงานแบบสองโมเลกุลทุกคน มีทั้ง Hyaluronic Acid Serum โมเลกุลใหญ่แล้วก็โมเลกุลเล็กนะคะ เจ้าตัวโมเลกุลเล็กเนี่ยจะช่วยซึมซับเข้าไปในผิวได้อย่างล้ำลึกได้ดีมากกว่าโมเลกุลใหญ่นะคะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเด้งจากภายใน แล้วส่วนโมเลกุลใหญ่นะคะ ก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวของเราภายนอกเนี่ยดูเรียบเนียนทุกคนมัน นอกจากนั้นนะคะยังผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังด้วยนะคะว่าไม่ทำให้เกิดการแพ้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีสีไม่มีกลิ่นอะไรเลยสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ใช้ได้นะคะลีนเนี่ยพุ่งตัวไปเลยค่ะเพราะว่าลีนเนี่ยกลัวแพ้เวลาจะลองครีมอะไรใหม่ๆใช่ไหมคะลีนก็อันเนี้ยคือไม่ไม่ค่อยกลัวเพราะว่าหลังจากที่ดมดูแล้วนะคะมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะดูสิคะเขาเนื้อเขาใสบริสุทธิ์มากๆตัวไฮยาลูรอนเซรั่มตัวนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างล้ำลึกเลยนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งกร้านสำหรับสาวๆที่หน้าแห้งนะคะลีนว่าตัวนี้ตอบโจทย์มาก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 เลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเติมน้ำให้กับผิวนะคะ เติมความอิ่มเด้งเนี่ยจากภายในเลยทำให้ผิวดูสดชื่นนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ ผิวเนี่ยสว่างใสขึ้นถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในทันที เอ๊ะขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่มันเล่นกลหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วประสิทธิภาพก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าช่วยกันทำงานระหว่างโมเลกุลพี่เล็กกับพี่ใหญ่นะคะสองโมเลกุลช่วยกันทำงานนะคะบำรุงผิวหน้าของเรานะ เล่าความประทับใจหลังจากที่ใช้ครั้งแรกกันดีกว่านะคะ ก็หลังจากที่ลินใช้ครั้งแรกเนาะ หลังจากทาลงไปนะคะ เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย มันจะมีความใสแต่เข้มข้นนะคะ ใสอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจางนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเจือจางนะ มันเข้มข้นมาก แต่ว่าไม่มีความเหนอะเลยนะคะ หลังจากที่ลงไปที่ผิวเนี่ย ไม่มีความที่แบบว่าไม่สบายผิวอะไรอย่างนั้นไม่มีเลยนะคะ แล้วจะรู้สึกได้ถึงความตึงนะคะ ผิวเนี่ยดูสดชื่นแล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ แล้วที่เขาบอกว่ารู้สึกว่าไร้กระจ่างใสขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงไหม ส่วนตัวลีเนี่ยรับรู้ได้เลยค่ะ ครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่ามันแบบกระจ่างขึ้นมา เฮ้ยคือ จริงเหรอ แต่ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองจริงๆนะคะ แต่ว่าความรู้สึกนั้นมันมีจริงๆค่ะ ก็เอาหน้าเนี่ยไปส่องกระจกดูนะคะ แล้วก็แบบ ไปเพ่งดูใกล้ๆว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่ารู้สึกได้จริงๆนะคะ ว่ามันตึง แต่ไม่ได้แบบสีผิวเปลี่ยนอะไรอย่างนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเรารับรู้ได้เลย หลังจากที่ทาไปนะคะ ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าวันนั้นน่ะลีนไป weight training มาหนักมากๆเลยนะคะ ความเหนื่อยล้าของผิวลีนเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะ แต่พอหลังจากทาเจ้าตัวเซรั่มตัวนี้แล้วก็เข้านอนนะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรแบบหนักหน้าหรืออะไรเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยมันจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ พอหลังจากที่นอนไปประมาณสองชั่วโมงลีนนอนไม่หลับเนาะ แล้วแบบก็เลยเอามือเนี่ยมาจับๆหน้าดู คือวันนั้นลีนไม่ได้ทาครีมตัวอื่นเลยนะคะ ลีนทาเป็นตัวเซรั่มตัวนี้ตัวเดียว ก็มือเอามือจับๆหน้าดูแล้วก็แบบเฮ้ยมันตึงว่ะแก แล้วมันก็แบบว่าละเอียดมากขึ้น รู้สึกได้ว่าเหมือนเราสัมผัสอะไรที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนน่ะ แล้วตอนนั้นนะคะ ความคิดแวบนึงก็เข้ามาในหัวเลยค่ะว่า เฮ้ยแกอย่าเพิ่งเชื่อสิ มันอาจจะเป็นเพราะเนื้อเซรั่มเคลือบหน้าเราอยู่ก็ได้ แล้วมันก็เลยรู้สึกตึง เฮ้ยตอนเช้าเนี่ยเราตื่นมาเราล้างหน้าแล้วตัวเนื้อเซรั่มมันหลุดเนี่ยมันอาจจะไม่ตึงแบบนี้ก็ได้ แต่ทุกคนเชื่อไหมคะตอนเช้าลีล้างออก ล้างหน้าออกอะคะ หน้ามันยังตึงอยู่คือ Amazing มากๆ อันนี้คือความ Amazing ที่เนี่ยจะบอกให้โลกรู้เลยนะคะว่าเซรั่มเจ้าตัว L'oreal Hyaluron Serum ตัวนี้นะคะ มันทำได้แล้วค่ะทุกคน หนึ่งวันตึง หนึ่งคืนตึงนะคะ ตัวลีเนี่ยลองพิสูจน์มาแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองกันจริงๆเลยนะคะ เซรั่มตัวนี้ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะคะลีนก็ขาดไม่ได้ เป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้เลย ลีนทาทุกวันเลย ลีนลองทาตัวนี้นะ เจ็ดวันมาแล้วนะคะ ตัวเดียวเลย ไม่แตะครีมอื่นเลยนะ L'oreal Hyaluron Serum ตัวนี้นะคะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนราคาน่ารักมากๆ ไม่ถึงพันเลยนะคะ ทุกคนเอื้อมถึงได้แน่นอนนะคะ ทุกคนสามารถลองใช้ได้เลยนะคะ เอ๊ะ แล้วมันเหมาะกับใครคะพี่ลีนตัวนี้นะคะ เหมาะกับทุกๆคนทุกๆเพศทุกๆวัยเลยค่ะ แม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้ลีนเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ ด้วยความที่เขาการันตีมาจากแพทย์ผิวหนังเลยนะคะ ไม่มีสารที่แบบเป็นพาราเบน ไม่มีสารอันตรายอื่นๆใดๆเลยนะคะ ใช้แล้วไม่มีการผดไม่มีการอะไรเกิดขึ้นเลย อันนี้ลีลองกับตัวเองมาแล้วนะคะ มาบอกต่อเนาะ ก็สำหรับน้องๆนะคะ ที่อายุยังไม่ถึง สามสิบ อะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ช่วยให้ผิวของเราเนี่ย โครงสร้างผิวของเราเนี่ยดีนะคะ แน่นขึ้นอิ่มฟูมาจากภายในเลยนะคะ เพราะว่าเขาทำงานด้วยกัน สอง โมเลกุล โมเลกุลใหญ่และก็โมเลกุลเล็ก เริ่มบำรุงตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยยิ่งได้เปรียบนะคะ โครงสร้างผิวเนี่ยแน่นๆอยู่แล้วนะคะ ได้รับการบำรุงแบบล้ำลึกตัวนี้เข้าไปเนี่ยยิ่งจะแน่นลีนบอกเลยนะคะ จะได้เปรียบมากกว่านะคะ แล้วก็สำหรับคนที่วัยอายุประมาณเท่าๆกันนะคะ อายุ สามสิบสี่สิบ ประมาณนี้นะคะ ที่มีปัญหาเดียวกันกับลีนนะคะ นั่นก็คือผิวที่ไม่ตึงไม่กระชับนะคะ ตัวนี้จัดไปเลยค่ะ ลีนแนะนำจริงๆค่ะ พิสูจน์ความตึงมาแล้วนะคะ ทุกคนตึงเรียบเนียนแล้วก็สว่างใสมากขึ้นด้วยเห็นไหมคะ ตอนนี้ดูใกล้ๆก็ได้ นี่นะคะ คือมันเรียบเนียนมากๆจริงๆนะคะ อยากจะแนะนำค่ะ เป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้นะ ของปี สองพันยี่สิบ เลยนะ แล้วก็สามารถซื้อได้ที่ไหนคะพี่ลีน อ่ะ เดี๋ยวลีนจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างตรงนี้นะคะ จะได้รับส่วนลดด้วยนะทุกคน ตอนนี้มีจัดโปรส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะคะ อย่าลืมรีบๆกดเข้าไปสั่งซื้อกันนะคะ ก่อนที่โปรส่วนลดนี้จะหมดเขตนะคะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็จะไปอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็ทาเจ้าตัว L'oreal Hyaluron Serum ตัวนี้แล้วก็เข้านอนเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างเลยได้รับส่วนลดด้วยนะจ๊ะ ซื้อที่อื่นไม่ลดนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า